นายกเศรษฐาเผย นายกประยุทธ์เป็นผู้ใหญ่น่าเคารพ เผยบิ๊กตู่ชี้เป็นประวัติศาสตร์สองนายกพบคุยกันก่อนส่งมอบงาน หลังแนะให้ใจเย็น อดทน ยึดมั่นในเรื่องชาติ ศาสตร์กษัตริย์ พร้อมขอให้สานต่องาน ก่อนพาชมห้องทำงานบนตึกไทย ยี่สิบสี่ สิงหาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกา นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เดินทางเข้าที่ทำการพรรคเพื่อไทย และให้สัมภาษณ์ถึงการเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ว่าเป็นการไปเยี่ยมเยือน ไปเคารพตามมารยาท ท่านก็ฝากความเป็นห่วงบ้านเมือง ตนเองในฐานะที่เป็นผู้น้อย และเพิ่งได้รับการแต่งตั้ง ก็ไปพบเพื่อปรึกษาหารือว่ามีเรื่องอะไรที่จะฝากฝังบ้านเมืองหรือไม่ เป็นการสนทนากันและท่านก็น่ารัก พาชมทำเนียบ เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์ฝากฝังอะไรเป็นพิเศษ นายเศรษฐากล่าวว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าตนเองมาจากภาคเศรษฐกิจ การบริหารบ้านเมืองอาจจะแตกต่างกัน เพราะมีหลายภาคส่วนที่แตกต่างกัน ต้องคำนึงถึง จึงขอให้ระวัง รวมถึงขอให้ใจเย็น อดทน และยึดมั่นในเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์ และนโยบายอะไรที่ดีที่เคยทำไว้ ก็ขอให้สานต่อ นายเศรษฐากล่าวว่าตนเองก็จะไปพบปะกับบุคคลที่ทำงานให้พลเอกประยุทธ์ด้วย ซึ่งจะนัดพูดคุยอย่างต่อเนื่องว่าจะมีอะไรที่ฝากฝังหรือไม่ นายเศรษฐายังกล่าวถึงการที่พลเอกประยุทธ์พาชมทำเนียบ ที่ได้พาชมห้องทำงาน ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในวันเด็กแห่งชาติ พร้อมกับเล่าว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทำงานในห้องดังกล่าว แต่ไปนั่งห้องเล็กอีกห้องหนึ่ง และตนเองก็ไม่ได้ลองเก้าอี้นายกรัฐมนตรี เมื่อถามว่าได้พูดคุยถึงเรื่องตำแหน่งของกระทรวงกลาโหมหรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่าไม่มี เป็นการพูดคุยกันธรรมดา เรื่องการจะทำให้บ้านเมืองเดินหน้าไปข้างหน้า และวันนี้ต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง นายเศรษฐายังกล่าวถึงการเจอพลเอกประยุทธ์ครั้งแรกว่าท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ ก็คุยกันดี เมื่อถามว่าการนัดหมายพบพลเอกประยุทธ์ครั้งนี้เป็นการตั้งใจของนายเศรษฐาหรือไม่ หลังได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ นายเศรษฐากล่าวว่าใช่ครับ และท่านเองก็บอกว่าเป็นครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์ที่นายกรัฐมนตรีสองท่านมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียและฝากฝังบ้านเมือง ซึ่งส่วนตัวถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เมื่อถามย้ำว่าการเข้าพบกันกับพลเอกประยุทธ์จะเป็นการลบภาพความขัดแย้งในอดีตได้เลยหรือไม่ นายเศรษฐาระบุว่า ส่วนตัวคิดว่าคงลำบาก เรื่องความขัดแย้งที่มีอยู่ในหลายภาคส่วน คิดว่าไม่ใช่แค่การพบปะกันครั้งเดียวก็จะจบกันไป ก็ต้องให้เวลาให้การกระทำเป็นตัวพิสูจน์ แต่อย่างน้อยก็ทราบเจตนารมณ์ของพลเอกประยุทธ์ว่า ท่านอยากจะก้าวข้ามความขัดแย้ง และความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองด้วยความจริงใจ จึงต้องพยายามทำงานด้วยกันต่อไป เมื่อถามต่อว่าการพบกันครั้งนี้ฝ่ายเราเป็นคนนัดหมายไปหรือไม่ นายเศรษฐาหลุดปากว่า ก็เราเป็น ก่อนจะตอบว่า ผมก็มีการพูดคุยกัน